วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอะไรดีช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า วันนี้ผมจะมารีวิว เอ้ยไม่เชิงรีวิวหรอก ผมจะมา อ่ะรีวิวก็ได้ รีวิว step รถที่ผมจูนนะสำหรับ patch ใหม่ patch นี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่อัพนะ ก็โชคดีไป แต่ว่าก็จะมีข้อเสียหน่อยคือเล่นกับคนที่อัพแล้วไม่ได้ อะไรต่างๆนานานะสำหรับคนที่อัพแล้วก็ อืมนั่นแหละ ข้อเสียก็จะเยอะหน่อย รถวิ่งจมลงทะเลบ้างอ่า step ที่จูนไว้พอมาแล้ว พออัพ patch อัพ patch มาแล้วไม่เหมือนเดิมบ้างอะไรบ้าง ก็วันนี้ผมจะมาจูน step รถคันนี้ให้ดูนะว่ามันจะลง ห้าจุดหก หรือ ห้าจุดเจ็ด ให้เราไหม ก็มารับชมรับฟังกันเลยนะครับ โอเค มา รถที่ผมใช้ก็จะเป็น Mustang Boss นะทุกคน ซื้อมาในในโหมด Strip ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองจูนกันดูเลยมา ผมลง Test and Tune นะ ผมก็เพิ่งมาลองทำแหละว่างๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู weight น้ำหนักผมตั้งไว้ที่ หกจุดหกห้า นะทุกคน ส่วน Wheeling Bar ผมก็ปรับความยาวนี่เป็นยาวสุดนะ ส่วนความสูงเป็น ศูนย์จุดสาม มาในเรื่อง suspension suspension นั่นแหละ นะก็คือเรื่องโช้ค เอ่อ clearance ผมปรับเป็นศูนย์เอ้ย เป็นต่ำหมดนะครับ ต่ำหมดทุกอย่างเลย ก็มันเป็นความสูงของโช้คนั่นแหละ ส่วน stiffness stiffness ผมต่ำสุด bump ต่ำสุด ส่วน rebound ผมจะปรับสูงสุดนะทุกคน rebound ผมจะปรับสูงสุดนะครับ ส่วน extension ก็ปรับต่ำสุด อ่า โอเค เดี๋ยวเรา อ่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องพวกกล่องคอมพิวเตอร์นะ ผมซื้อรถของโหมด Strip มา เขาจะให้ Perfect Tune มานะครับ อ่านี่ดู Perfect Tune is installed อ่า เขาให้ Perfect Tune มานะครับ ทั้งโหมด Timing และ Full Rate นะ ส่วน Boost ก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน รอบผมปรับรอบไว้ที่หนึ่งหมื่นนะครับ รอบไว้ที่หนึ่งหมื่นอ่า Control Launch Control ผมปิดนะทุกคน Delay Box ก็ปิด ใครที่อยากฝึกออกตัวก็เปิด Delay Box ได้นะ แต่ผมปิดไว้ อ่ะ เรามาลองกันเลย หนึ่ง run แรกนะครับ burn ยางก็ burn ให้ได้จุดกึ่งกลางที่สุดนะทุกคน มันมีผลต่อการวิ่งของรถเรานะ ผมจะมาเซตทรงรถก่อนนะ run แรก อ่า อาการ อ่า อาการที่ออกก็คือ ตูดสายนิดนึงนะครับ อ่า นี่ ห้าจุดเจ็ด อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูรีเพย์กันอีกครั้งนะ เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตดูอีกรอบนะครับทุกคน อ่าฮะ หน้าลอยนิดหน่อยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมปรับขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหกหก แล้วเรามาลองรันดู เหมือนเดิมนะทุกคน ปรับให้ได้จุดกึ่งกลางที่สุด ก็สมมุติเราปรับสภาพรถทีหนึ่งก็ลองรันสักสองรอบก็ได้นะ อ่า เขาเส้น เดี๋ยวเรามาดู หกสิบ ฟุตว่าเราวิ่งเท่าไหร่ อ่า อันนี้เวลาบวกแล้ว หกสิบ ฟุตผมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะทุกคน พยายามให้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า หรือต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้า ยิ่งดีนะครับ ใน time slip เนี่ยทุกคนเห็นไหม มีเนี่ย หกสิบ หกสิบ ฟุตอะครับ ผมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะ อ่า อันนี้เวลาบวกผมลองปรับลงมาเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ขออภัย เรื่อยๆครับ รถคันหนึ่งใช้เวลาจูนก็พอสมควรนะทุกคน โอ้โห เวลาโดดเลยผมก็ตกนะครับเมื่อกี้ขออภัย มาลองอีกรอบนึง อ่า เดี๋ยวเรามาลองกัน ผมสับรอบเกียร์ที่รอบอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับทุกคน อ่า นี่ ห้าจุดหก อ่า ได้แล้วนะ ผมขอแคปหน้าจอก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้อยๆที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ ขอบคุณครับ